แนะนำตัวละครเบต้าภายใน1นาที เกม StarwardMechaGirl เบต้าตัวละคร Mecha Girl สายระยะประชิด จุดเด่นความเร็วสูงได้ไปที่รุนแรง มี combo ในการลดเกราะและสู้แบบ combo แถมใช้ cost น้อยใช้แค่ 2 เองนะ
うまくできるかな。
เบต้าตัวละครฟรีขวัญใจมหาชนเทียบพร้อมกับท่างัดสุดโกงและ ulti ที่ให้ภาพมาเล่าเรื่องแล้วกันนะ
エクスカリバー！
มันโคตรแรง Main Shooting เป็นการยิง beam 3นัดล้มใส่ศัตรู Sub Shooting เป็นการยิง beam 3นัดล้มใส่ศัตรูท่านี้โคตรแม่น Main melee ของเบต้าประกอบด้วยท่าฟันธรรมดา ท่าฟันข้าง และท่าฟันด้านหน้าครับ ส่วนตัวแอดมินจะใช้ท่าฟันข้างเป็นหลักเพราะว่าเป็นท่าที่จบ combo ไวที่สุดครับผม Sub melee เป็นการงัดศัตรูขึ้นบนฟ้า และตามขึ้นไปทุบลงมา ท่านี้เป็น main ของเบต้าเลยทีเดียวครับผม การกด burst ของเบต้าเป็นการเรียกดาบเทพมาฟาดใส่ศัตรู ท่านี้แอดแนะนำให้ใช้ร่วมกับท่า sub melee ครับ โดยสรุปสำหรับแอดเบต้าเป็นตัวละครที่เก่งมากทั้งระยะใกล้และระยะกลาง แถมใช้ cost ที่น้อย แนะนำให้ไปเล่นกันเยอะๆครับผม อย่าลืมเกม StarwardMechaGirl ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับ